ดูเจ้าของเก่านี่แม่งว้าวไม่ว้าวไอแผ่นรองอ่ะมึงไม่คิดจะแกะซีลหน่อยเหรอไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อเต็นท์แพงด้วยแม่งเจ็บว่ะมาใหม่อีกแล้วครับผมนะกับ Subaru Forester ครับผมใครหารถครอบครัวไซส์ห้าที่นั่งไซส์ไม่เล็กไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวถังเรื่องราคาเรื่องออปชั่นมาเต็มแน่นอนมาดูเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึงน่าสนใจนะเริ่มแรกเลยกระจังหน้าก็เป็น black gloss ตัดโครเมียมตัดด้วยโลโก้ของดาวลูกไก่ของ Subaru นะโฉมหน้าเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะลูกค้านะไฟหน้ามาเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยครับผมนะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ตัดหมอกมีมาให้ครบผมนะส่วนแม็กครับผมนะเป็นแม็กเดิมๆของสร้าง Subaru อยู่แล้วสีโครเมียมนะแล้วก็มีโลโก้ดาวลูกไก่อยู่ตรงนี้ยางมาในซีรีส์สองสามห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด เรียกว่าทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีแถมยางปีใหม่ปี ยี่สิบสี่ ไปเลย สี่ เส้นเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับนะไฟเลี้ยวหูกระจกก็มีมาให้ครับลูกค้าฝนประตูคู่หน้าเป็น keyless มี rack หน้าหลังคาให้สำหรับใครที่เป็นสายขนสายแบกสายแคมปิ้งมัดของ turn หรือว่าติดหลังคาเพิ่มได้หมดนะข้างหลังมีเซ็นเซอร์หลังมีกล้องหลังพร้อมฝันฝาท้ายไฟฟ้านะครับเออแต่ดูเจ้าของเก่านี่แม่งว้าวไม่ว้าวไอแผ่นรองอ่ะมึงไม่คิดจะแกะซีลหน่อยเหรอไม่จริงนะครับผมในตรงรุ่นเลยนี่เห็นไหมปีสิบเก้า ยี่สิบสี่เห็นไหมไม่ใหม่ไม่ใหม่เลยแล้วนู่นน็อตเนิร์ดแม่งไม่เคยขยับสักจุดเลยไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำนะรถคันนี้เหมาะกับเป็นรถครอบครัวเพราะอะไรหนึ่งเลยขนของได้เยอะถ้าบอกว่าแค่นี้มันจะจุของไม่พอกูจะขนของเยอะวันนี้ได้ลูกค้าพับบอกง่ายหกสิบ สี่สิบแค่สลักดึงสลักดึงเรียบเลยไปเที่ยวก็สบายแต่ปู topper นอนยาวได้เลยไม่ต้องไปเสียเงินเช่าห้องเช่าห้องถูกไหมไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อเต็นท์แพงด้วยเออแม่งเจ็บว่ะ เจ็บว่ะเดี๋ยวดูซิมีอะไรอยู่ข้างใต้เนี่ยไปดูกันนี่ข้างใต้นี่มีอะไรเนี่ยดูซิมาดูนี่ครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะเรียกว่าอะไรที่มันมาจากศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะเขาให้คุณไปหมดเลยทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปหมดเลยนะไปต่อไปดูภายในกันมาในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับนะเอาเป็นคนขับมันก่อนนะพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction นะมี cruise control อยู่ฝั่งขวามือนะฝั่งซ้ายมือก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายปกติด้านหลังก็เป็น paddle shift และหน้าไมล์เขาอยู่แค่ เก้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมนะส่วนจอแสดงผลหน้าแอร์ความลงความแรงทุกอย่างแสดงผลจากตรงนี้แต่ control ได้จากตรงไหนก็ตรงปกติทั่วไปนี่แหละนะมันแค่แสดงผลเอาอะไรมากนะจอเป็นจอ touch screen ครับลูกค้านะใช้งานง่ายเสถียรจัดเลยดีเดี๋ยวลูกค้าดูความเร็วนะแล้วก็มองหลังก็ชัดเจนนี่เป็นไงแล้วเซ็นเซอร์รอบคันเลยโอเคแอร์เป็นระบบ auto เรียบร้อยเกียร์ออโต้นะมีโหมดให้ปรับไม่ว่าจะเป็นโหมดอ่า snow drive อ่าเรียกว่าหิมะเยอะหิมะไม่ได้ใช้หรอกบ้านมันมีแต่ลูกเห็บได้ใช้แต่ normal mode แหละแต่คันนี้ข้อดีของเขาคือมันเป็นตัว all wheel drive เป็นตัวขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาอยู่แล้วเลยสบายนะครับผมนะมีเบรกมือไฟฟ้ามีที่วางแก้วน้ำสองใบเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะหนังครับผมนะเรียกว่าเบาะหนังคล้ายๆโซฟาแต่เนื้อมันจะหนามันคล้ายๆก้อนขนมปังนั่งสบายนุ่มๆนะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าทั้งซ้ายทั้งขวาครับนะปลายนี้ก็มีที่ชาร์จเอ่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ power outlet นะข้างหน้าประมาณนี้นะแล้วเจ้าของเก่าติดนี่มาให้ด้วยนี่หว่าพรมกระดุมนะมีพรมสองชั้นนะก็ใส่ใจเรื่องความสะอาดนิดนึงโอเคประมาณนี้สำหรับด้านหน้าไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวนั่งให้ดูว่ามันนั่งสบายแล้วป่ะมาต่อในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับนะเบาะมันน้ำหนักเบานะไม่ได้หนักนะคือแบบว่าพับมุงพับเบาะนี่สบายเลยเนี่ยเห็นไหมลงล็อกเรียบร้อยนะครับนะแล้วถามว่านั่งสบายไหมผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะ legroom headroom เหลือๆแล้วดูดิวิสัยทัศน์แม่งกระจกตอนยาวและแถมสูงอีกต่างหากไม่ต้องกลัวเมารถโอเคแอร์ด้านหลังครับผมนะมีแยกซ้ายขวาเรียบร้อยมีช่อง ยู เอส บี ให้ชาร์จแบตสำหรับใครที่ติดโทรศัพท์นะครับและปรับแรงลมได้ด้วยที่พักแขนก็มีแล้วก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กนะคาร์ซีทนั่นเองนะจ๊ะเออสภาพรวมใหม่กิ๊บใครหาอยู่รถครอบครัวไซส์ห้าที่นั่งคันนี้นะติดตามไว้เร็วๆนี้มีอัปเดตแน่นอนทางดรีมคาร์กับ Forester